สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nissan Intelligent Choice Emperor นั่นเองนะครับ วันนี้ก็พบกับบุ๊กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมานำเสนอนะครับในส่วนของตัวรถ city car นั่นเองนะครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่ารถ city car คันนี้นะครับเป็นรถที่กระทัดรัดนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานกันมากทีเดียวนะครับ ถ้าใครอยากรู้แล้วว่าเป็นรถอะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ
สำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะครับจะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง VL นะครับเป็นตัวท็อปสุดกันเลยนะ และตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับดูโดยรอบกันก่อนเนาะสภาพโดยรวมก็คือเดิมๆกันเลยนะครับทั้งคันเลยนี่ผมพาดูโดยรอบกันก่อนนะตัว VL จะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนั่นเองนะครับอ่านี่ซูมกันเลยนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในกันนะครับว่าตัว VL ตัวนี้เขามีอะไรกันบ้างนะไปดูกันเลยครับ ตัวภายในนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย D shape นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวควบคุมพวงมาลัย multifunction นั่นเองนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว option นะครับกันชนด้านหน้านะครับระบบการลื่นไหลนะครับแล้วก็ idling start stop นั่นเอง แล้วรถคันนี้นะครับก็วิ่งมาอยู่ที่ สามหมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวจอกลางนะครับจะเป็นจอ Apple CarPlay นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Air Digital นะครับตัวกระจกมองหลังนะครับก็สามารถเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาดูได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวคันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเลขทะเบียนก็สวยกันทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับที่ใต้ description นั่นเองนะครับ สำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะครับก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง VL นั่นเองนะครับคันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นสีดำนะครับกระจังหน้ามาพร้อมกับ V-Motion นะครับแล้วก็ไฟนะครับเป็น Signature Light นะครับจะมีเป็นไฟเส้นๆนั่นเองนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกกันด้วยนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของตัวด้านข้างนี่กระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับด้านล่างที่เป็นตุ่มๆอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องรอบคันนั่นเองนะครับมีในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับโครเมียมตรงมือจับนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกันสาดฝนนะครับจะเป็นโครเมียเอ่อเป็นตัวลายเคฟลานะครับอันนี้เป็นของแท้เป็นชุดแต่งจากทางนิสสันเลยนะครับคันนี้ก็แบบจัดเต็มกันทีเดียวนะนี่โครเมียมตรงฝาเติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมพาดูโดยรอบกันก่อนนะสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะครับบอกไว้เลยนะว่า Nissan Note สีดำคันนี้สวยมากนะครับแล้วก็วิ่งมาน้อยกันทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ผมเปิดให้ดูนะตัวภายในนะครับด้านข้างของเขานะครับก็จะบุไปด้วยตัวผ้านั่นเองนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวกระจกนะครับมือจับก็จะเป็นในส่วนของตัวโครเมียมนะครับมีระบบต่างๆนะครับ idling start stop นะครับกระจกพับปรับแกบไฟฟ้านะครับมีระบบกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็ เตือนออกนอกเส้นนั่นเองนะครับอันนี้ผมจะหุ้ม เบาะไว้นะครับเพราะบอกไว้เลยนะว่าสภาพเขาวิ่งมาน้อยมากนั่นเองนะครับแล้วก็สภาพเบาะคือเดิมๆกันเลยทีเดียวนะดูเลขไมล์นะครับนี่ซูมมันเลยนะเห็นกันจัดๆเลยนะครับว่าวิ่งมาแค่ เก้าพันแปดร้อย ห้าสิบห้า กิโลเมตรนั่นเองนะครับพวงมาลัยเป็นแบบใหม่นะครับ D shape นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวมัลติมีเดียควบคุมมัลติฟังก์ชันนั่นเองนะครับกระจกนะครับมองหลังจะเป็นกระจกตัดแสงนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวจอที่เป็นจอกล้องสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะครับสามารถกดเปลี่ยนมุมมองได้จากตัว power ตรงกลางนะครับจอจะเป็นจอ Kenwood นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Push Start ด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว Air นะครับก็จะเป็น Air Digital นะครับเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะที่หัวเกียร์สามารถกดโหมดสปอร์ตได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวประตูด้านหลังกันบ้างนะ นะไปไปดูประตูหลังนะครับ <laughs> เปิดลำบากนิดนึงนะเพราะพอดีผมถือ iPad นั่นเองนะครับตัวประตูด้านหลังนะก็ เบาะด้านหลังสามารถพับได้ สี่สิบ หกสิบ นั่นเองนะครับอันนี้ผมก็พับไว้ให้ดูนะว่าเขามีสเปคพื้นที่เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนั่นเองนะครับตัว แผ่นยางเอแผ่นถุงนะครับผมเอามาคุมให้นะครับเพื่อให้รถไม่สกปรกนั่นเองนะครับแล้วก็นี่ด้านหลังครับมีถาดรองด้านหลังมาให้ด้วยนะนี่เป็นของแท้เลยนะครับนิสสันโนนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างนะครับนี่น็อตให้ดูเลยนะซูมกันชัดๆเลยนะครับว่าไม่มีรอยขันกันเลยทีเดียวนะนี่สองจุดนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้ากันนะครับผมพาไปนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะ ผมบอกไว้เลยนะว่าวิ่งมาแค่ เก้าพัน นะครับแล้วก็ราคาก็สุดพิเศษกันทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจนะตอนนี้นะก็รีบกันหน่อยนะครับตอนนี้โปรโมชั่น Nissan Note คือจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับสามารถฟรีดาวน์กันได้ด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงกันดูนะครับว่า เครื่องรถเขาเป็นไงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตนะครับนี่ดู ไม่มีรอยขันนะครับนี่สภาพน็อตคือเดิมๆอยู่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะครับก็ใหม่กันทีเดียวนะครับไม่มีรอยอะไรกันมาทั้งสิ้นเลยมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ในส่วนของน็อตนะครับ อ่าแล้วก็สติกเกอร์นะครับยังอยู่ครบใครที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามกันได้เลยนั่นเองนะครับ สำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะครับก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง VL นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับกระจังหน้าก็จะมาพร้อมกับตัว V-Motion นะครับแล้วก็มีกล้องหน้านะครับแอบอยู่ใต้โลโก้ Nissan นั่นเองนะครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟ Signature Light นั่นเองนะครับเป็นไฟเส้นๆนะครับกระจกมองข้างนะครับแล้วก็สามารถปรับพับเก็บไฟฟ้าได้แล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวด้วยนั่นเองนะครับตุ่มๆด้านล่างของกระจกมองข้างนะครับเขาจะเป็นกล้องรอบคันนะครับมีในส่วนของตัวกันสาดฝนด้วยอันนี้ของแท้จากโรงงานเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะครับตัวนี้ผมย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าเป็นตัว หนึ่งจุดสอง VL นะครับเป็นตัวสองปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็คันนี้วิ่งมาน้อยมากกันทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในกันนะครับ ตัวรถของเขานะครับด้านข้างนะครับจะเป็นกุญแจอัจฉริยะ Immobilizing นั่นเองนะครับเวลาเราจะล็อกรถหรือปลดล็อกรถก็แค่กดปุ่มด้านข้างนั่นเองนะครับด้านข้างนะครับเขาก็จะตกแต่งไปด้วยลายสีโทนอย่างนี้นะครับแล้วก็มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายในนะครับมีออปชันนะครับ Idling Start Stop นะครับกระจกปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับแล้วก็มีกันชนด้านด้านหน้านะครับมีระบบการลื่นไหลแล้วก็ระบบการเตือนออกนอกเส้นทางนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว VL นะนี่สภาพเบาะครับเป็นเบาะ two tone นะครับ พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยตัว D shape นั่นเองนะครับเป็นพวงมาลัยแบบใหม่ใน generation ใหม่ของเจ้าตัว Nissan Note แล้วนี่คันนี้วิ่งมา สองหมื่นหกพัน นั่นเองนะครับนี่พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ D shape นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะนี่ ด้านล่างจะเป็นแบบตัดนะครับทางด้านซ้ายก็จะมีในส่วนของตัวควบคุม multifunction นั่นเองนะครับจอเป็นจอทัชสกรีนนะครับขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับมีในส่วนของตัว Push Start ด้วยนั่นเองจอตัวนี้จะเป็นจอ Apple CarPlay นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Air Digital นะครับเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวเกียร์สามารถกดโหมดสปอร์ตได้นั่นเองนะครับ นี่กระจกมองหลังนะครับเป็นกระจกตัดแสงนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวกล้อง นะครับสามร้อยหกสิบองศาด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับด้านหลังของเขานะครับก็มีพื้นที่สัมภาระเก็บพอเยอะพอสมควรนะตัว VL อ่ะจะเป็นเบาะสี่สิบ หกสิบ นะครับที่สามารถพับได้อิสระเลยนะครับแล้วก็ประตูสามารถเปิดได้สี่สิบห้าองศาเลยก็คือถ้าเกิดเรายกทีวีเข้าไปนะครับไม่ต้องตะแคงเข้าเลยนะก็คือเปิดอ้าเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ยกเข้าไปตรงๆได้เลยแต่การเปิดยกเปิดประตูนะครับที่เป็นสี่สิบห้าองศาขนาดนั้นนะเขาจะมี step อยู่สาม step นะครับเพิ่มความปลอดภัยนั่นเองเอามาดูน็อตนั่นกันนะครับนี่น็อตสภาพน็อตคือ กิ๊กกิ๊กกันเลยนะไม่มีแบบว่ารอยขันกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะครับ ผมขออนุญาตเปิด ฝากระโปรงก่อนนะครับนี่ดับเครื่องก่อนเปิดฝากระโปรงครับ เราไปดูกันเลยครับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับผมก็บอกไว้เลยนะครับว่าสภาพดีมากนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตอะ คือบอกไว้เลยว่าถ้าป้ายแดงชัดๆเลยนะสภาพเนี่ยนี่ดูน็อตครับไม่มีรอยขันกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับน็อตก็สำหรับใครที่สนใจนะผมบอกไว้เลยว่าคันนี้ พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้ นะครับ สำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะครับก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง VL นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับเป็นตัวท็อปสุดกันเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะครับเองนะครับแล้วก็เป็นสีขาวมุกด้วยนะไฟเป็นไฟ Signature Light นั่นเองนะครับจะเป็นไฟแบบเส้นๆแล้วก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยสีขาวนั่นเองนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวด้วยตุ่มๆด้านล่างจะเป็นในส่วนของตัวกล้องข้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบคันกันก่อนนะสภาพคันนี้ก็คือสวยกันทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นสีขาวมุกกันด้วยนะสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะครับนี่ผมพาดูรอบคันก่อนนะสภาพแบบว่าสวยเช้งกันเลยทีเดียวนะสีขาวคันนี้นะครับไปดูภายในกันครับ ตัวรถคันนี้นะครับจะเป็นกุญแจอัจฉริยะ idling นะครับเอ่อ นี่ ไปดูภายในกันครับ นี่ ด้านข้างจะตกแต่งเป็นเหมือนผ้านะครับแล้วก็ มือจับจะเป็นโครเมียมนั่นเองนะครับดูในส่วนของตัวภายในครับคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเบาะมานะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับทำให้เราสามารถดูแลรักษาง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนั่นเองระบบต่างๆที่มีมาให้นะครับ idling start stop นะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับแล้วก็กันชนเตือนด้านหน้าระบบกันลื่นไหลนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวระบบ กันเตือนออกนอกเส้นทางด้วยนั่นเองคันนี้นะครับก็วิ่งมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ คันนี้นะครับวิ่งมาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อย กิโลเมตรนั่นเองพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ D shape นั่นเองนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวพวงมาลัย multi function นะครับมีในส่วนของตัว Push Start นะครับแล้วก็เครื่องเสียงเป็นของ Kenwood นะกระจกมองหลังนะครับเป็นกระจกตัดแสงแล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องรอบคันให้ดูด้วยนั่นเองนะครับ นี่ จอกลางนะครับเป็นจอ Kenwood นะครับเป็นจอทัชสกรีนขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Air Digital นะครับนี่มาให้ด้วยนั่นเองนะนี่กดให้ดูครับ เกียร์เป็นเกียร์เกียร์ ซี วี ที นะครับแล้วก็หัวเกียร์สามารถกดโหมดสปอร์ตได้นั่นเองนะครับเพิ่มความสปอร์ตเวลาเหมือนเราต้องการจะเร่งแซงใครนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังของเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะนี่ด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเบาะที่ สภาพแบบว่ากิ๊กๆกันทีเดียวเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะเบาะสามารถพับได้ สี่สิบ หกสิบ นะครับเพิ่มสเปซพื้นที่ในการจัดเก็บของด้านหลังได้แบบจุๆกันเลยทีเดียวนะเดี๋ยวผมเปิดดูด้านหลังให้นะครับนี่ ฟืบโอ้ย <laughs> ฝากระโปรงเกือบตีหน้านะนี่ก็เป็นพื้นที่ด้านหลังนะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ฝากระโปรงหน้ากันครับว่าเขามีรอยอะไรกันบ้างหรือเปล่านะแต่บอกไว้เลยนะครับว่าสภาพนี่คือแบบว่าใหม่กันทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะครับเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็วิ่งมาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสามร้อย นั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะผมบอกไว้เลยนะว่าพลาดไม่ได้นะสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะครับนี่ดูน็อตสภาพน็อตคือไม่มีรอยเลยนะครับอ่า ใครที่สนใจผมบอกไว้เลยนะครับว่าพลาดไม่ได้นะสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะครับ สวยมากและเป็นสีขาวมุกด้วยนั่นเองนะครับ เจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะครับจะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง วี นั่นเองนะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็วิ่งมาน้อยมากทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะครับนี่ผมพาดูโดยรอบกันก่อนนะสำหรับเจ้าตัว Nissan Note หนึ่งจุดสอง วี คันนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ราคาประหยัดประหยัดนะครับเป็นรถ city car นะครับที่แบบว่าเอ่อ ใครที่แบบว่าเหมือนจบใหม่แล้วอยากได้รถคันเล็กๆกระทัดรัดวิ่งในเมืองนะครับไว้เวลาทำงานนะคันนี้ก็คือตอบโจทย์กันทีเดียวนะครับประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยพอสมควรกันทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่อืดกันด้วยนะเพราะเขามีในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตมาด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในนะตัวกุญแจของเขานะครับก็จะเป็นกุญแจอัจฉริยะ Immobilizing นั่นเองนะครับนี่ภายในคันนี้นะครับด้านข้างจะตกแต่งเป็นหนังสีดำมาแล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวกระจก นะครับที่เป็น power window เฉพาะคนขับนะครับมือจับเป็นโครเมียมนั่นเองและคันนี้นะครับก็เปลี่ยนเบาะมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเป็นเบาะหนังสีดำกันทีเดียวก็ไม่ต้องกลัวเลยกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่แบบว่ามีอาหารกินนะครับนี่จะมีในส่วนของตัวกระจกมองข้างแล้วก็ idling start stop ด้วยนั่นเองนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ D shape นะครับเป็นสไตล์ใหม่ของทางนิสสันแล้วนั่นเองนะครับนี่ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์นะครับแล้วจะตกใจนะซูมให้ดูเลยนะครับคันนี้ก็วิ่งมาอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้า กิโลเมตรนั่นเองนะครับ จอกลางนะครับจะเป็นจอแสดงผลนะครับที่ไม่สามารถทัชสกรีนได้นะครับแล้วก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวเกียร์ ซี วี ที นะครับที่มีในส่วนของตัวโหมด สปอร์ตมาด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวเบาะด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังนะครับก็เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะครับแต่เบาะด้านหลังของเขาอ่ะจะพับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งอันเลยนะครับก็คือพับลงมาเป็นแบบชิ้นใหญ่ทั้งอันเลยนะครับนี่ประตูแบบเปิดแบบ สี่สิบห้า องศานะครับสามารถขนของได้ง่ายขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันครับพื้นที่สัมภาระเก็บด้านหลังก็แบบเยอะพอสมควรกันทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัว V นะครับเวลาพับอ่ะ คือเขาจะไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งแผ่นเลยนั่นเองนะครับนี่ดูน็อตนะครับด้านหลังนะครับนะสภาพคือแบบกิ๊กๆกันเลยนะไม่มีไม่มีรอยขันกันเลยเนี่ย คือจริงๆถ้าเกิดคนที่ดูคลิปอยู่แล้วหยุดพอสก็คือจะเห็นเลยนะว่าเขาไม่มีรอยกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากจะแบบเออเอา รถนะครับคันนี้แบบไปเช็คประวัตินะครับก็สามารถ inbox มาด้านหลังได้เลยนะครับเราจะมีแบบว่าประวัติให้ดูเลยนะว่าสภาพเขาไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับขอยืนยันการันตีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้านั่นเองนะครับนี่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ข้างล่างเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะครับจะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง วี นั่นเองนะครับเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับกระจังหน้ามาเป็นแบบ V motion นะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบนี้เลยนะนี่ผมแบบว่ายืนถ่ายตากฝนกันให้เห็นเลยนะว่าแบบว่าอยากให้ลูกค้าทุกคนน่ะได้เห็นรถตัวเป็นๆแล้วก็สภาพสวยๆกันนะคือลงทุนกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับกระจกมองข้างเป็นกระจกแบบไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันกันก่อนนะนี่พาแบบว่ารีบพรีวิวกันเลยนะครับพอรถเข้ามาใหม่แล้วก็สภาพวิ่งน้อยกันทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้ทะเบียนสวยมากนี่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 แปดกคเก้าเจ็ดแปดแปดคือเลขเรียงกันเลยทีเดียวนะครับเป็นเลขแบบใหญ่ๆกันเลยนะใครที่สนใจคันนี้คือ ได้รถสวยวิ่งน้อยแล้วได้เลขเลข <laughs> ได้เลขทะเบียนสวยอีกนี่ประตูนะครับก็จะเป็นในส่วนของกุญแจอัจฉริยะ e-morizing นั่นเองนะครับถึงเป็นตัว V ก็ได้อย่างนี้นะครับด้านข้างจะเป็นแบบ Two Tone นะครับแล้วก็มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนั่นเองนะครับ ดูสภาพเบาะกันก่อนนะนี่ เป็นทัวเบาะ Two Tone นะครับแล้วก็สภาพแบบไม่เลอะเลยนะให้ดูกันเลยนะครับด้านข้างก็จะมีในส่วนของกระตัวกระจกปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Idling Start Stop แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบกันลื่นไหลด้วยนั่นเองนะครับนะ ครบถ้วนนะสำหรับเจ้าตัว V คันนี้พวงมาลัยในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ D shape นะครับเป็นสไตล์ใหม่ของทางนิสสันแล้วนั่นเองนะครับนี่คันนี้นะครับวิ่งมาอยู่ที่ หมื่น นั่นเองนะครับกดใหม่กดใหม่มันหาย นี่ หมื่น นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวจอกลางนะครับจะเป็นจอแสดงผลนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะครับแล้วก็ Air เป็น Air Digital นะครับเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับพร้อมหัวเกียร์ที่สามารถกดโหมดสปอร์ตได้นั่นเองนั่น เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ ของเจ้าตัว หนึ่งจุดสอง วี คันนี้นะครับสีดำนะครับ เก้าเจ็ดแปดแปด เลขสวยมากสวยจริงๆนี่ด้านหลังครับดูสภาพเบาะกันก่อนนะครับ ไม่มีคราบอะไรมาทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะเรามีการ ตรวจสอบรถกันมาอย่างดีนะครับก่อนที่จะแบบมาวางจำหน่ายนะครับแล้วก็เช็คประวัติมาแบบ ถูกต้องแน่นอนว่ารถไม่มีการชนแน่นอนนะครับดูน็อตด้านหลังนะนี่ผมเปิดให้ดูครับ ตัวเบาะแถวสองนะครับมันจะพับเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแบบทั้งชิ้นเลยนะดูในส่วนของตัวน็อตครับนี่ไม่มีรอยขันเลยนะครับสามารถหยุดพอชได้เลยนะว่าไม่มีรอยกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง วี นะครับผมบอกไว้เลยนะครับก็สามารถฟรีดาวน์กันได้ทีเดียวนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับนี่ดูสภาพน็อตนะครับทางซ้าย นะครับห้องเครื่องก็คือยังใหม่กิ๊กกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ดู น็อตฝากระโปรงนะครับด้านขวาครับ นี่ใครที่สนใจนะครับผมบอกไว้เลยว่าพลาดไม่ได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะครับ สำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัว หนึ่งจุดสอง วี นั่นเองนะครับแล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับคือเขาเป็นสีชมพูนั่นเองนะครับสีชมพูวันนี้คือบอกไว้เลยนะครับว่ามาเร็วไปเร็วมากนะครับแล้วก็สภาพแบบนี้วิ่งมาน้อยนะครับ ใครที่สนใจอยู่คือต้องรีบกันเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะครับคันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง วี นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ หนึ่งจุดสอง วี เป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูโดยรอบกันก่อนนะ สีชมพูน่ารักมากฟุ้งฟิ้ง จริงๆผู้ชายก็ขับก็ไม่น่าเกลียดนะแต่ผู้หญิงก็น่ารักกันทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในกันนะครับตัวรถคันนี้นะครับก็จะได้กุญแจอัจฉริยะ Immobilizing นะครับก็สามารถกดปลดล็อกได้จากข้างประตูเลยนะครับนี่ตัวเบาะจะเป็นเบาะแบบ two tone นะครับนี่ให้ดูเลยมือจับเป็นมือจับแบบโครเมียมนะครับ เพิ่มความหรูหรานั่นเองนะครับมีในส่วนของตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าระบบ idling นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวระบบการลื่นไหลนั่นเองสภาพเบาะของคันนี้นะครับถึงเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่ดูเลยนะครับเป็นเบาะ two tone เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไม่มีรอยกันเลยนะอ่าเดี๋ยวผมพามาดูข้างในกันครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ D shape นะครับสไตล์ใหม่ของเจ้าทางนิสสันแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์กันครับเลขไมล์คันนี้ก็วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรนั่นเองนะครับวิ่งน้อยกันทีเดียวนะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสามารถเช็คประวัติได้นะมีในส่วนของตัว Push Start นะครับจอแสดงผลนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Air Digital เกียร์ ซี วี ที นะครับพร้อมหัวเกียร์ที่สามารถกดโหมดสปอร์ตได้นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวดูด้านหลังกันบ้างนะครับว่าเขามีพื้นที่สัมภาระเก็บอะไรให้เราบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแบบ ไปด้านหลังกันนิดนึงนะครับนี่ ด้านหลังนะครับนะ ก็เป็นเบาะ two-tone เหมือนกันนะครับแล้วก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะพอสมควรนะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้พื้นที่ด้านหลังก็กว้างขวางนะครับแล้วก็ประตูสามารถเปิดได้ สี่สิบห้า องศาเกือบจะตั้งฉากกันเลยทีเดียวนะครับแต่ step ประตูของเขาอะไม่ได้เปิดมาทีเดียวแล้ววืดไปเลยนะครับเขาจะมี step อยู่สาม step นั่นเองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าแบบว่าเด็กเปิดแล้วมันจะแบบวืดไปเลยนะครับนี่เบาะด้านหลังนะครับสามารถ พับลงไปได้นะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นแบบทั้งชิ้นเลยนะครับในส่วนของตัวน็อตนะครับนี่ ไม่มีรอยขันกันเลยนะครับสามารถหยุด pause ดูได้เลยนะครับนี่ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะครับว่าห้องเครื่องของเขาสภาพเป็นยังไงนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นะครับก็สามารถมาที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับหรือว่าใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถดูได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับผมจะมีรายละเอียดให้ท่านดูอยู่นั่นเองนะครับ ดูสภาพรถนะครับนี่คือสภาพเดิมๆเลยนะครับ น็อตทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็สติกเกอร์โรงงานยังมีอยู่เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจผมบอกไว้เลยนะครับต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Note คันนี้นั่นเองนะครับ
ยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Note นั่นเองนะครับผมบอกไว้เลยนะครับว่าเจ้าตัว Nissan Note นะครับเอ่อเป็นรถที่กระทัดรัดแล้วนะครับประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็ราคาก็น่ารักกันทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว Nissan Note นะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับราคานะครับผมจะโพสต์ไว้ที่หน้าโพสต์ให้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็การผ่อนนะครับลูกค้าสามารถ add ไอ ดี ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าโชว์รูมของเรานะครับเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บุ๊กแล้วก็ทาง Nissan Intelligent Choice Emperor ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ